สภาพอากาศที่นี่เย็นสบายดีจัง ดีจริงๆเลยที่เลือกที่ตรงนี้มาตั้งแต่แรก จะได้ไม่ต้องไปวุ่นวายในเมืองนั่น จะว่าไปแล้วตอนนี้เป็นงานเฟสสินะ ก็นะ สภาพฉันตอนนี้ไปงานเฟสก็คงจะไม่ดีปลีกตัวออกมาก็คงจะดีที่สุดแล้วนะ จะว่าไปยายโยมินี่มาช้าจริงๆเลย อย่าบอกนะว่าบิดกันอีกแล้วนะ อุตส่าห์เลือกที่ดีๆให้แล้วนะ ให้ตายเถอะอีงี่เง่านั้น ฉันน่ะเหนื่อยจริงๆ ก็รู้แล้วนะว่าคิดถึง แต่ไม่ต้องบ่นถึงกันขนาดนั้นก็ได้ ว่ายังไง สบายดีหรือเปล่าล่ะ นี่ขอบใจนะที่ได้ที่ตรงนี้ให้นะ แล้วก็ขอโทษที่มาช้านะ ฉันหลบทหารในเมืองนะ ที่รอบๆนี้ก็ดีเหมือนกันนะ รู้สึกเย็นสบายแล้วล่ะ สงบใจได้เยอะเลย ไม่ต้องมาทำพูดว่าหลบทหารในเมือง ฉันเลือกที่ที่ไม่มีทหารฟุ้งซ่านสุดแล้วนะ เธอนั่นแหละที่มาช้า แน่อย่าดุกันนักสิ เธอก็รู้ไม่ใช่หรือยังไงว่าฉันเป็นใคร จะต้องทำยังไงน่ะ ช่างเรื่องนั้นเถอะ รีบบอกมาได้แล้วนะ ที่เธอติดค้างฉันในตอนนั้น อ้ายยีนี่นี่ เอาเถอะ ก่อนนะ ฉันจะบอกความจริงให้เธอฟังเอง แต่ก่อนที่จะบอกความจริง เธอเห็นแล้วใช่ไหมว่าฮาคุเรนะจากพวกเราไปแล้ว ฉันไปเจอเข้ากับส่วนหนึ่ง วิธีชุบชีวิต อะไรนะ วิธีชุบชีวิต เราสามารถใช้สิ่งนั้นชุบชีวิตฮาคุเรได้ แต่ถ้าต้องรวบรวมของทั้ง7ก่อน และรวบรวม เธอจะบ้าหรือไง รวบรวมของทั้ง7ทั้งที่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเนี่ยนะ ฮะเธออาจจะไม่รู้ แต่ฉันรู้ว่ามันคืออะไร เพราะงั้นทำตามที่บอกเธอนะ ของทั้ง7อย่าง ที่ต้องรวบรวมนะ ของทั้ง7นั่นก็คือพลังทั้งหมดของฮาโกเรและเศษเสี้ยวแห่งวิญญาณของเขานั่นแหละ ยีบ้าเอ้ย ทำไมต้องทำให้มันวุ่นวายด้วยกับเรื่องแค่นั้น ให้ตายสิ แต่ยังดีหน่อยนะที่ยายนั่นมอบบางอย่างให้ฉันมาแล้วตั้ง2ชิ้น ที่เหลือก็แค่รวบรวมอีก5พลังนี่มัน มีอะไรหรือเปล่าเพคะองค์หญิง เธอนี่ประสาทสัมผัสดีชะมัดเลย แต่ก็ช่วยไม่ได้แหละนะ ฉันก็เข้าใจแหละ ก็เธอไม่ใช่คนจากโลกนี้นี่นะ <laughs> ใช่ไหมล่ะ โลเซียโลซิต้า <laughs> องค์หญิง ทำไมถึง ไม่มีเรื่องใดในโลกนี้ที่ฉันไม่รู้หรอกนะ แล้วก็นะ ฉันน่ะไม่ใช่องค์หญิงที่เธอรู้จักหรอกนะ ดูฉันดีๆสิ ไม่จริงนะ ไม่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  องค์หญิง คือว่า ทำไมถึงไม่ใช่ล่ะ ก็ฉันรู้จักกับคุณนี่นะ เอ๊ะ องค์หญิง หายไปไหนแล้ว ฉันหลอนไปเองหรอกเหรอ